เอาลุง ทำไร ฮะ ไม่ได้ทำอะไร ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยไง 7 ปีแล้วนะมึงอะ ไอ้จิ๊บหาย ฮะ นะจ๊ะนะจ๊ะพ่อมึงดิ ไอ้จิ๊บหายไป
กูอยากบอกมึงว่ากูก็รักมึงไม่แพ้ใคร มึงต้องรักแต่กูนะ มึงต้องมีแต่กูนะ มึงต้องเป็นแฟนกันกับกูนะ ไม่รักเดี๋ยวกูจะต่อยให้ใจมึงช้ำเลย
มึง อีนั่นมันมากดไลค์ให้ผัวกู
ใคร
ไม่รู้มันมากดให้หลายโพสต์ละ
หน้าด้านมันไม่รู้หรอว่าเขามีเจ้าของ
มึงแต่กูชอบผัวเขาอะ
ไม่เป็นไรเพื่อน มันคือความรัก บางอย่างมันก็ให้อภัยกันได้
คุณหนูค่ะ ได้เวลาอาหารกลางวันแล้วค่ะ
ไม่ได้ล็อกเข้ามา มีอะไรกินบ้าง
มีแซลมอนซาซิมิกับซูชิตับห่าน
น่าเบื่อไม่อยากทานเอาไปเททิ้งไป วันนี้ฉันไม่สดชื่นอยากกินอะไรแซ่บๆให้ไวเลยแนนซี่
งั้นแนนซี่ขอคิดแป๊บ ส้มตำปูปลาร้า
มันจะเผ็ดไปนะสิ
ยำแซลมอน
หนังนี่บอกว่าเบื่อแล้วไง
งั้นเอาเป็นต้มยำกุ้ง
ไม่อยากซดน้ำร้อนๆพักก่อนหนักท้องเกินไปมาก
ผัดกะเพรา วาซาบิ
ไม่เอาเผ็ดขึ้นจมูกมันลำบากถ้าหาไม่ได้ก็ออกจากคฤหาสน์นี้